สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEACHWINK ติ่ง React ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา ย้อน React กันนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ทำ React กันนานอยู่นะคะเราก็จะมา React MAMAMOO นั่นเองคือเราเคย React Wanna Be Myself นะใช่ปะ น่าใช่แหละ แต่รอบนี้นะคะมากับการเหมือนคำรอบใหม่แหละน่าจะใช่ชื่อเพลงว่า AYA AYA A Y A นะฮะ A Y A AYA นะคะจะอ่านอย่างเงี้ยแหละจะไม่รู้ชื่อเพลงจริงๆชื่อว่าอะไรนะคะซึ่ง เราก็ ไม่แน่ใจในธีมของนางนะว่า MAMAMOO จะมาในแนวไหน เพราะว่าตอน Wanna Be Myself อ่ะมันเป็นแบบ แนวสดใสออกกำลังกายหนึ่งนะคะแบบ ขายชุดออกกำลังกายแหละหนึ่งนะตอนนั้นโอเคถ้างั้นเราไปฟังเพลง AYA จาก MAMAMOO ได้เลย let's go
아야, 아야, 이야.
AYA ฉันก็งงกับชื่อเพลงเหมือนกันเนาะชื่อเพลงแบบ AYA คือ ที่ชื่อฉันก็งงๆเหมือนกันนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ ก็คืองงอะ ทำไมไม่อ่านหน้าจอให้อ่ะ โอเคนะคะ ถ้างั้นเราไปฟังเพลง AYA จาก MAMAMOO กันได้เลย let's go AYA อย่าอียา มีความเป็นแบบพญาเสืออินเดียหนึ่ง มีความเป็นพญาเสือแบบ ฉันยิ่งใหญ่ฉันเป็นเจ้า โอ้ยแซ่บ เพราะว่าซ่าคือแซ่บ อ้ายมา ก็บงมา อ้ายแซ่บมาก มีคำพญาเสือเลิศ เอออุ้ย ยั่วมาก เออเพลงนี้ยั่วว่ะ อืม คือไม่ต้องแบบไม่ต้อง อันนั้นเลยคือไม่ต้องดูก็ได้แบบคือ inner มันมาเองเขาจะแบบ เออ inner มันมาเองแม้จะดึกแค่ไหนเราก็ inner ได้เนี่ยค่ะ เออ อืม เอ้ยแซ่บ เลิศมาก แซ่บชอบเลิศ อ่า นะอ่า เอ้ยเดี๋ยวไป แซ่บ แซ่บอ่ะชอบ โอ้ยเลิศโอ้ย ฉันเห็นหมวกนี้แล้วฉันนึกถึงแฟชั่น เมืองคานป้าที่เป็นหมวกที่มันแบบเป็นม่านเลื่อน เออมันจะมีคนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยจังหวะเลิศว่ะ มันมากอีดอกมันหนึ่ง เออ Happy ending อืม เป็นAYAที่แบบเลิศว่ะ เป็นเสียงAYAที่เลิศมากเลยอะ เออค่ะจบไปแล้วสำหรับเพลงAYAจากMAMAMOOคือแบบโอ้ยแม่ อดีคนละ mood กับ Wanna Be Myself แหละ Wanna Be Myself คนละอย่างกันเลย เพลงAYAเออเหมือนเลิศว่ะ คือฉัน inner เยอะมาก เอาจริงๆคือนั่งฟังอยู่ก็แบบ มาแล้วนะคือ เพลงกระเทยแหละเพลงนี้นะคะ รสดีจริงนะคะสำหรับMAMAMOOนะคะในรอบนี้ คือเลิศอะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ คือมันดีจริงอะ ดีมากเลิศแซ่บคือแบบ แบบ oh my god oh my god god วาซานวาปายนะคะเสียงแหบทำไม นะคะมันดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะสำหรับช่องทางการไม่รู้จะพูดอะไรก็คือมีพูดเนาะสำหรับช่องทางการติดตามของMAMAMOOนะคะเราจะใส่ไว้ด้านล่างนี้ เหมือนกับทุกๆคลิปแล้วนะคะคือขี้เกียจแหละนะใส่ไว้ข้างใต้นี้นะคะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง PEACHWINK ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย